ตารางคะแนนวอลเลย์บอลลีกเกาหลีโคโววีลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หลังแข่งครบ สามสิบหก นัดทุกทีมเป็นดังนี้ อันดับหนึ่งฮุนไดฮิลสเตทแข่ง สามสิบหก ชนะ ยี่สิบหก แพ้ สิบ มี แปดสิบ คะแนน อันดับสองพิงค์สไปเดอร์แข่ง สามสิบหก ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ แปด มี เจ็ดสิบเก้า คะแนน อันดับสามเรดสปาร์คแข่ง สามสิบหก ชนะ ยี่สิบ แพ้ สิบหก มี หกสิบเอ็ด คะแนน อันดับสี่ จี เอส Caltex แข่ง สามสิบหก ชนะ สิบแปด แพ้ สิบแปด มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับห้า ไอ บี เค เอาทศแข่ง สามสิบหก ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สิบเก้า มี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับหก Korea เอ็กซ์เพรสเวย์ไฮพาสแข่ง สามสิบหก ชนะ สิบสอง แพ้ ยี่สิบสี่ มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับเจ็ด กวางจูเปปเปอร์แบงค์แข่ง สามสิบหก ชนะ ห้า แพ้ สามสิบเอ็ด มี สิบเจ็ด คะแนน แข่งขันยาวนานเกินไปนะ น่าสงสารทีมท้ายตาราง แพ้ซ้ำซากแข่ง สามสิบหก นัด แพ้ สามสิบเอ็ด นัดจะเอากำลังใจจากไหน ไปพัฒนาฝีมือ ไหนจะเสี่ยงจากการบาดเจ็บเรื้อรังอีก อย่างไรก็ดีทีมหัวตารางอย่างฮุนได ก็ยังมีน้องสองวิภาวีที่ได้ลุ้นแชมป์ ขอเป็นกำลังใจให้ได้แชมป์นะน้องสอง สู้ๆแล้วกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเรา กันต่อไปนะสู้ๆ